สวัสดีครับแฟนๆเพจราคาคุยนะครับวันนี้พบกับพี่ซีใสยังกะตาตะกแตนแม่นยังกะตองนะครับหลังจากที่หยุดเวอร์ชั่นทีมชาติมานะครับก็เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเวอร์ชั่นของฟุตบอลลีกบ้างนะครับ วันนี้พี่ซีได้รับมอบหมายให้มาวิเคราะห์วิแคะนะฮะเกมวันอาทิตย์ 2 ทุ่มคู่ใหญ่ครับทางด้านของ โรม่านะฮะจากกรุงโรมหมาป่าโรม่าเปิดโอลิมปิโก้กับรับการมาเยือนของทีมรองจ่าฝูงก็คือนาโปลีนะครับก็ถือว่าเป็นคู่เอกเลยนะครับการชนกันของ2บรมกุนซือ ทางด้านของโรม่านั้นเปลี่ยนกุนซือใหม่ละเป็นทางด้านคาเดโอรานิเอรี่นะครับส่วนทางฝั่งของนาโปลีนี้ก็มีคาร์โลอันเชลอตตินี่คือ2กุนซือหัวเท่าที่ประสบการณ์มากมายนะฮะการเจอกันของเกมคู่นี้ครับนัดแรกของฤดูกาลเจอกันไปเมื่อเดือนตุลาคมนะฮะ อ้าวมีรถพยาบาลด้วยนะฮะ <laughs> ก็เมื่อเดือนตุลาคมเนี่ย เสมอกัน 1-1 นะฮะที่ซานเปาโลบ้านของทางด้านนาโปลีวันนี้กลับมาเล่นที่โอลิมปิโกนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นที่โอลิมปิโกเนี่ยนาโปลีบุกมาชนะ 1-0 นะฮะก็ว่ากันฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกเสมอกันไป 1-1 วันนี้เนี่ยเจอกันในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าโรม่าฟอร์มล่าสุดไม่ดีครับฟอร์มล่าสุดไม่ดีเจอกับสปาที่โรม่าแพ้ส่วนนาโปลีได้ชนะมานะครับ ก็เรียกว่าความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ทางฝั่งทีมเยือนแน่นอนครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงด้วยสัปดาห์ก่อนเตะทีมชาติเนี่ยทางด้านของ นาโปลีเนี่ยได้เปรียบนะฮะเพราะว่ากำลังใจดียูเว่แพ้ด้วยนะฮะและนาโปลีก็ชนะแต่ว่าเรื่องการลุ้นแชมป์คงยากอ่ะวัดกันเกรดต่อเกรดฟอร์มต่อฟอร์มตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแน่นอนฮะนาโปลีดีกว่าแนวต้านออกมาก็นาโปลีต่อเล็กน้อยนะครับไม่ถึงครึ่งเสาไฟฟ้า นะฮะครึ่งของครึ่งเสาไฟฟ้าต้องบอกอย่างนั้นนะครับดูแล้วพี่ซีมองว่าจริงๆเนี่ยใจพี่ซีเนี่ยชอบโรม่านะ คิดว่ากุนซืออย่างลาเนรี่เนี่ยน่าจะเอาอยู่แต่มันก็มี gap เล็กๆลึกๆเหมือนกันครับเกมคู่นี้มันน่าจะ มีอะไรซ่อนเร้นอยู่นะครับเอางี้แล้วกันมองว่าอย่างแย่เนี่ยวันนี้นะฮะ โรม่าเนี่ยทำได้แค่เสมอคือทำได้แค่เสมอครับไม่น่าถึงกับแพ้แล้วกันนะยังไงก็ยังชอบโรม่าอยู่เพราะฉะนั้นราคาไม่ถึงครึ่งเสาไฟฟ้ากัดฟันแล้วกันครับ กัดฟันเชียร์โรม่าครับโรม่าน่าจะนะครับต้านนาโปลีอยู่และเก็บ1คะแนนในบ้านของตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ฝากไว้เลยครับให้เชียร์โรม่าครับพวกเขาจะไม่แพ้นาโปลีถึงแม้จะแรงและเกิดดิสเมอร์เทนนะฮะมีใครอีกอะโอ้หลายตัวนะฮะกายคอนเนี่ยพวกนี้กำลังแรงเลยแต่เชื่อเถอะครับว่าโรม่าเอาอยู่ครับโรม่าไม่แพ้ครับ โชคดีครับ